สวัสดีครับ วันนี้นะมี แง่คิด ในสามข้อ ถ้าเราเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในสามสิ่งนี้ กับ กีตาร์และอุปกรณ์กีตาร์ของเรานะ รับประกันได้เลยว่าเราจะได้เสียงกีตาร์ที่ดี เอาไว้เล่นคู่ใจแล้วก็จะเข้าใจมัน ว่า sound กีตาร์แบบนี้ อุปกรณ์ที่ผมกำลังจะพูดเหล่านี้ แล้วก็สิ่งที่จะเอามาประกอบกัน ให้กับนักกีตาร์ทั้งหลาย ได้เอาไว้ใช้งานกัน มีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่ง กีตาร์ที่ดี อืม พูดยากนะครับ เพราะว่า แค่อาหารเนี่ยคนก็ชอบเค็มชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดไม่เหมือนกัน ถ้าผมจะไปสรุปว่ากีตาร์ที่ดี คือแบบนั้นแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องอะไรที่ เหมือนไม่ยุติธรรม กับคนที่ชอบ กีตาร์แบบอื่น เสียงแบบอื่น ความหนักความเบา หรือ dynamic กีตาร์ในอีกแบบนึง มันแรงเยอะนะ ยุงเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพูดรวมๆนะครับ แต่พูดในเรื่องของว่าถ้าเราศรัทธามันเชื่อมั่นในสิ่ง ตรงนี้คือข้อที่หนึ่ง เราแน่นอนเลย เราจะได้กีตาร์ที่ดี ได้เสียงกีตาร์ที่ดีเอาไปเล่น อย่างอย่างให้ดูนะของผมเนี่ยกีตาร์ไม้ต่อเจ็ดชิ้นเนี่ยนะกีตาร์แองเจโลไทยนี่แหละเอามา modify ใหม่ ไม่เหลือเค้าโครงเดิมเสียงคนละเรื่องเลย คอมางองอขย่มสามวันกลับคืนมาเหมือนเดิมเผาเรียบร้อยทำสีใหม่นะครับ ก็จะได้สิ่งที่เราศรัทธาในตัวมันคือความ เนียบความให้ sound ให้เสียงที่ดีของมัน ไอ้รูปลักษณ์หรือสไตล์ความสวยงามหรือเฉิดโฉมนั้น ผมจะไม่ไม่นับไม่พูดนะครับหรือแบรนด์แบรนด์ที่มีชื่อเสียงหรือความหรูหรา นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ถือว่า คนละส่วนกับที่ผมศรัทธามันนะครับ ถามว่าให้ผมไปเล่น Gibson สักตัวดีๆไหมผมก็เอานะฮะเออใครจะไม่อยากได้ถูกไหม แต่ที่เราจะพูดถึงว่ากีตาร์เนี่ย ผลสุดท้ายแล้ว ผู้ฟังฟังอยู่ไกลๆหรือ เป็นเทปออกมาเป็น audio ออกมา ถ้าไม่เขียนไว้เขาก็ไม่รู้หรอกครับว่าคุณใช้กีตาร์อะไรเล่นนะครับ แต่ sound และเสียงมันใช่เออมันก็เลยกลายเป็นค้นหาแล้วก็ทำให้มีมูลค่าราคาขึ้นมาในตลาดเพราะผู้คนอยากได้นั่นเอง นะครับ สอง คุณศรัทธาใน อุปกรณ์เอฟเฟกต์ต่างๆหรือเปล่า นะครับอย่าง อุปกรณ์ที่ผมใช้เนี่ย สองร้อยสามสิบบาทตอนนี้ขึ้นเป็นห้าร้อยแล้ว เมื่อผมได้มาสองตัวเสียดายนะเออได้มาสามตัวเสียดายนะครับ ลุงนี้ซื้อมาสักโหลสองโหลก็ยังดีนะมาแบ่งขายให้น้องๆที่อยากได้สักตัวละสี่ร้อยก็ยังก็ยังโอเคนะค่าส่งค่าอะไรเดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นสี่ห้าร้อยแล้วรวมค่าส่งเนี่ยห้าร้อยแล้ว เออผมได้มาสามตัวแล้วก็ได้ตัวเสียๆพังๆมา ใส่เอฟเฟกต์เดินวงจรสลับข้างกันซะงั้นแต่มันก็ใช้งานได้แต่ก็ฝืนๆหน่อยนะครับ อ่าเอฟเฟกต์ทุกวันนี้เนี่ย ได้มีทั้งพวกจำลองดูดเสียงได้ duplicate ได้ นะมีสัญญาณแบบสเตอริโอเอา เอ็กซ์ แอล อาร์ เอา นะเป็น ดี ไอ box ในตัวไอ้ที่ผมซื้อมาก็ต้องการไอ้ตัวนี้มันนะ เออถูกดีแถมได้เนี่ย modulate effect อะไรมาแต่เสียงแตกก็ผมก็ไม่ได้ค่อยใช้งานเท่าไหร่เพราะดูแล้วมันมันเหมือนกับทางกับทางนะ เพราะฉะนั้นการที่เราศรัทธาในส่วนของเอฟเฟกต์ของกีตาร์นะครับอย่างผมก็ยังมีที่น้องก็มาทิ้งไว้ให้แล้วก็ยังมีส่วนตัวอีกอย่างเป็นก้อนๆอีกนะครับแล้วก็มีไอ้ Toneworks อะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งเอฟเฟกต์รุ่นใหม่ๆเนี่ยครับได้สร้างมาตรฐานในความ ให้เสียงในการที่ทำเอฟเฟกต์ทำเสียงกีตาร์ให้อยู่ในหูของผู้คนแล้วแถมยังจำลอง simulate sound original เก่าๆถามว่าเขาได้ทำอะไรใหม่ไหม ไม่ทำอะไรใหม่เลยนะครับ แค่ไปจำลอง simulate sound เก่าๆที่เคยโด่งดังในอดีตได้สร้างเสียงที่คุ้นหู คุ้นความรู้สึกของนักกีตาร์มาร่วม สี่สิบห้าสิบ ปี เขาก็ได้แค่ไปจำลองไอ้เก่าๆนั้นมาแถมไปดูดเสียงมามีเทคโนโลยีที่สมัยใหม่เข้าไปเพื่อที่จะ รวมความรู้สึก แบบนั้นให้อยู่ในเอฟเฟกต์ที่คุณไปซื้อมันมา อ่าสุดท้ายแล้ว ก็คือคุณ ก็ไปได้ของที่เป็น สมัยใหม่ที่เป็นดิจิตอล แต่ถามว่า เมื่อคุณเอามาเล่นมาใช้งานมันก็ยังมีข้อจำกัดในหลายๆอย่างหลายๆเรื่องนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ถ้ามันไม่ match กันไม่พร้อมเพียงไม่เพียงพอที่ตัวมันจะส่งประสิทธิภาพออกมาได้เต็มที่มันก็มีข้อจำกัดในการใช้งานจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างไรเสียก็ตามเนี่ยเสียงที่คุณได้ยินเนี่ยผ่าน โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้มันเป็นเสียงแบบแปดบิตนะฮะก็คือเสียงโมโนที่ออกจากตู้แอมป์กีตาร์หนึ่งตัว ถ้าเรามาวัดกันด้วยตรงนี้นะครับวัดกันด้วยตรงที่แปดบิต แปดบิตนี่คืออะไรแปดบิตนี่คือไม่มีสเตอริโอนะครับ สิบหก บิตเริ่มเป็นสเตอริโอ ยี่สิบสี่ บิตเริ่มเป็น สองจุดหนึ่ง ห้าจุดหนึ่ง สามสิบสอง บิต สี่ สามสิบสอง บิต จนบิตจนมันเยอะอะฮะนะสามสิบสอง บิตก็คือน่าจะน่าจะสูงสุดแล้วสำหรับเอฟเฟกต์ทุกวันนี้มี ยี่สิบสี่ สามสิบสอง นะ ก็คือให้ sound ที่มีความละเอียดเรื่องความก้องกังวานการสะท้อนกันมุมมองหรือการคอรัสที่มี phasing อ่า phaser วิ่งออก out fade out in out in out ไปซ้ายไปขวาไปกลางไปหน้าไปหลังได้ ก็คือความละเอียดของบิต bit rate ของย่านความถี่ในเชิง audio ซึ่งผมไม่พูดแล้วผมก็ไม่ได้ main เก่งตรงนั้น แต่ก็เข้าใจมันบ้างนะครับ เมื่อเราศรัทธาในตัวกีตาร์ข้อที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาพูดกัน ข้อที่สองเอฟเฟกต์ที่ดีนะครับ ข้อที่สาม เมื่อคุณมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในความเสถียรความนิ่ง ความถูกต้อง range ของความถี่ต่างๆ ที่ออกมาจากแอมป์นะครับสามส่วนนี้ คุณจะดีส่วนใดส่วนหนึ่ง ไม่ได้เลย คุณมีเอฟเฟกต์ดี คุณมีตู้แอมป์ดี กีตาร์คุณไม่ดี จบข่าว มีกีตาร์ดี เอฟเฟกต์ไม่ดี แล้วก็ตู้แอมป์ไม่ดี อย่างเงี้ย ผมมีตู้แอมป์ที่ใช้ดอกลำโพงของไทยมา เมื่อมาเสียบเอฟเฟกต์ที่ปรับไว้เสียง sound เดียวกัน มันออกคนละเรื่องเลยนะฮะ ถามว่ามีปัญหาตรงไหน ถ้าจะตอบง่ายๆก็คือหนึ่งดอกลำโพงเนี่ยมันไม่ใช่ดอกลำโพงที่มีย่านความถี่ที่เหมาะสมกับตัวกีตาร์ เพราะฉะนั้นแอมป์ดีๆ มันก็จะมีวิเคราะห์มาแล้ววิจัยมาแล้วย่านความถี่ของดอกลำโพงที่มันส่งผลออกมา ผมว่าภาคขยายเนี่ย อืม เดี๋ยวนี้แถวห้องแถวก็ผลิต amplifier ดีๆ ขึ้นมาได้แล้วนะฮะ เออเหมือนเหมือนช่างอิเล็กทรอนิกส์จบปวช ปวส มา ผมว่าเขาก็ผลิตหาอุปกรณ์ดีๆ มาผลิตได้แล้ว แต่ speaker เนี่ยสำคัญที่สุดเลยสำหรับตู้ลำโพงนะครับ คุณไม่เชื่อหรอกคุณมีตัวมีตู้ลำโพงแบบกิ๊กก๊อกสักตัวดิดูว่ามันเสียงไม่ดีนะ ลองไปถ้ามีดอกหลาย ๆ รุ่นนะ ดอกใครก็ได้ ดอกที่มีขายตามท้องตลาดหรือเป็นดอกพวกเครื่องเสียงติดรถยนต์ก็ได้ อย่างไอ้ตู้ตัววอกของผมเนี่ยอ่า Pathfinder เนี่ยฮะมันเสียดอกมันแตกแล้ว voice มันเบียด พอเอามากดข้างนอกมันมีเสียงคุบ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 เนี่ยมันทำให้เสียงมันออกมาไม่สมดุล ผมก็ไปสั่งดอกสามร้อยกว่าบาทมาใส่ อุ๊ย เสียงดีกว่าของไอ้ที่บอกที่ made in เวียดนามที่มันติดมากับตัวอีกเว้ยนะก็เป็นซะอย่างนั้นนะครับ เนี่ยไอ้ที่ได้ยินเมื่อกี้นี่นะฮะเนี่ยเนี่ยที่เล่นอยู่เนี่ย เป็นดอกลำโพงที่สั่งมาจากของไทยนี่นะฮะนะอื ไม่น่าเชื่อ ผมก็เลยโยนไอ้ดอกบอกเจ้านั้นทิ้งเลยที่ว่าจะไปพันใหม่ไปซ่อมนะฮะ แต่มันก็เป็นของแบรนด์เลยนะของ original มาจากตัวมันเองเลย แต่ว่ามันทำในเวียดนามนะครับ เอาละ กลับมาข้อที่หนึ่ง กีตาร์เสียงที่ดี เราจะไปหามันยังไง อืม กีตาร์เสียงที่ดีเนี่ยนะครับ clean ดี แตกดี มันมีที่มาที่ไปอย่างไร เสียง clean ที่ดีเนี่ย มันหมายถึง ตัวอะคูสติกกีตาร์ ให้เสียงตัวมันเองได้ดี เราลองย้อนกลับไปดูกีตาร์โปร่งกีตาร์อะคูสติกกีตาร์คลาสสิก เขาผลิตด้วยกรรมวิธีที่ต้องใส่ใจกับความเป็น acoustic body acoustic natural sound ของตัวมันเอง แม้กระทั่งเวลาเล่นยังต้องไม่ต้องโดนอะไรเยอะเลยนะต้องวางไว้กับขาและขาตั้งนี้แล้วตัวต้องไม่ไปพิงกับมันเพราะต้องการเสียงมันที่มันสะท้อนออกมานะครับ มีหลายท่านมาคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยถ้ากีตาร์เสียงไม่ได้เปลี่ยนปิกอัพให้มันแรงขึ้นก็จบผมว่ามันไม่จบนะฮะ แต่ก็มีคนเถียงว่าเอ้ยนี่ไงปิกอัพนี้มันไม่ง้อเนื้อไม้มันงอเพราะอะไรนะครับเพราะคุณไม่ใส่ใจรายละเอียดในเรื่องพวกนั้นไงครับ นะครับคุณไปสนใจหรือว่าไอ้เสียงมันแรงเสียงมันพุ่งเสียงมันอ่าฟังแล้วดูปี๊ดป๊าดอะไรอย่างเงี้ย แต่คนที่เล่นกีตาร์จริงๆคนที่ฟังเสียงกีตาร์มาทั้งชีวิตจริงๆคนที่เข้าใจอะคูสติกของกีตาร์จริงๆเนี่ย เขาไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เล่นกีตาร์เนี่ยเข้าใจคำนี้ คนที่ไม่เข้าใจผมก็ไม่ได้ไปต่อล้อต่อเถียงด้วยแล้วนะก็ขอบคุณมากเลยครับที่ฟังคอมเมนต์นะครับ อ๋อกีตาร์ที่ดีมันก็ย่อมมาจากวัสมาจากวัสดุที่ดี วัสดุที่ดีก็เป็นเนื้อไม้ ที่มีมวลต่อปริมาตรที่เหมาะสมที่จะมาทำกีตาร์ ไอ้ตรงนั้นเนี่ยครับผมเชื่อว่าสมัยใหม่เนี่ยสมัยนี้เนี่ยเด็กๆน้องๆเพื่อนๆพี่ๆรุ่นใหม่ๆเนี่ย มี โอกาสเยอะที่จะได้ไปเจอสิ่งที่ดีๆมากกว่าในรุ่นที่พวกผมเนี่ยมีน้องเอากีตาร์ยี่ห้อ Infinity อะไรที่ทำในจีนยี่ห้อ Squier Showmaster อะไรมาให้ เอามาให้ผมทำนะครับน้องๆที่มาเรียนเนี่ยผมก็ทำให้แบบไม่ได้คิดอะไร ถ้ามันมีอะไรหรือมีอะไรต้องใช้เวลามากก็ต้องว่ากันนิดนึงนะแต่ว่าถ้ามาบุกผมเปลี่ยนแผง pickguard ใส่ทั้งเซ็ตเลยถอดใส่ หรือว่าแต่ถ้ามาทำสีทำอะไรเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลานะครับแต่ถ้าทำอย่างพวกอื่นเนี่ยพวกขัด fret ปาด fret อะไรนิดหน่อยผมทำให้เลยนะฮะ ให้เขาเอากลับไปเล่นเลย คนที่มาเรียนนะเขามาทิ้งไว้ให้สองสามตัวแล้วตอนนี้ก็ทำไปหลายตัวแล้วนะฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะอะไร เพราะว่า เมื่อเราปวารณาเป็นผู้ให้กับเขาแล้วเนี่ยเราก็ควรจะให้เขาจนถึงจุดที่มันเหมาะสมที่เราจะให้ได้ เหมือนว่าเราจะให้เนี่ยเราก็ให้เขาเลยนะครับอย่างพวกทำอะไรให้อะไรให้ผมผมบางทีถ้ามันต้องใช้เวลามากหลายวันเนี่ยเราต้องใช้ความสามารถในส่วนที่โอ้โห หาที่ไหนแล้วมันมีมูลค่าราคาเนี่ยก็ว่ากันนิดหนึ่งเพราะว่ามันใช้เวลานะครับ ช่างต่างๆอะไรที่เขารับทำผมต้องขออภัยนะครับผมไม่ได้รับงานนะฮะผมไม่ได้รับงานนะพี่ๆน้องๆที่เป็นช่างนะไม่ต้องกลัวนะผมไม่ได้ไปแย่งผมทำไม่เฉพาะน้องๆที่เข้ามาเรียนด้วยแล้วก็มีกีตาร์หลายตัวอะไรเงี้ยอยากทำอยากอย่างไอตัวที่เป็นดราม่า <laughs> ที่เป็นมาม่ากันอย่างเงี้ยน้องเขาเอากลับไปแล้วนะครับ แล้วแถมซื้อเอฟเฟกต์มาทิ้งไว้ให้ลองให้เล่นก็ลงกันไปให้ดูแล้วนะครับ อากีตาร์ที่ดีมาจากไม้ที่มีอายุ อายุเก่าหน่อย ไม้เนี่ยที่มีอายุนะมันมันก็รวมจนถึงไม้ที่ไปตัดมันตอนมันแก่แล้วนะครับอย่างพวก The Tree Mahogany ที่ในป่าคองโก้อะไรไหมที่อาจารย์เอกชัยไปสั่งมานะตัวเป็นเป็นสิบล้านนะ เฉพาะไม้เนี่ยผมก็บอกว่าเอาออกมายากมากมันมัน ลำต้นมันหนักหลายเป็นพันๆตันนะมันอัดมาจนโคนต้นมันบี้โยโยไปโยมาจนลายมันเป็นควิน มอฮอกกานีมันจะมีอยู่ชนิดมีต้นเดียวนั้นคือ The Tree Mahogany ที่ลายมันมีวาววาววาวเป็นควิน อย่างเมเปิลก็เหมือนกัน ลำต้นใหญ่ๆเนี่ยมันอัดกันตรงโคนต้นมัน เป็นลายโดยธรรมชาติเลย มันก็คือแบบ เหมือนมันมันถูก press อะ press ด้วยน้ำหนักของต้นของ body มันนะ นะครับซึ่งไอ้แบบนั้นนะคือแสดงว่าไม้ทั้งแก่ทั้งมีอายุทั้งคุณภาพ เมื่อเอามาทิ้งไว้เอามาอบผ่านกรรมวิธีในการที่จะผลิตมันจึงมีราคาแพงนะไอ้นี่เราไม่เถียงหรอกครับ แต่ อย่างเราเราท่านท่านเนี่ยไปได้กีตาร์มาสักตัวหนึ่ง Ibanez ห้าหกศูนย์อายุสัก สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วอูนั่นก็ถือว่าสุดๆแล้วนะครับอย่างเงี้ยไอ้ผมไปได้ไม้ที่มันเป็นต่อเจ็ดชิ้นไซส์เดียวกับเมเปิลที่ทำคอซึ่งผมเชื่อว่าเป็นโรงงานที่เขาเอาเศษไม้ที่ทำคอมาต่อเป็นเมเปิลแล้วมีมะฮอกกานีอยู่ตรงนี้นิดนึงอยู่ข้างบนเนี่ยเออตัวนี้ก็เลยเป็นมะฮอกกานีแล้วก็เมเปิลอีกหกชิ้น เป็นไซส์เดียวกับที่ทำคอเลยนะ ผมเชื่ออย่างนั้นว่าเป็นไม้เศษไม้ที่มาจากการปาดเพื่อจะเอาไปทำคอคอกีตาร์ แล้วมันเหลือเขาก็เลยมาปาดทำนี้เป็น body ตัวนี้ก็เลยจะมีน้ำหนักมากผมเลยปาดออกเหลือครึ่งหนึ่งปาดไปครึ่งตัวนะฮะ หินเจียปาด มันก็เลยได้ sound อย่างที่ได้ยินเนี่ยนะฮะ โดยธรรมชาติของมันเพราะไม้มันมีอายุตัวนี้น่าอายุจะน่าจะถึงสามสิบปีนะ นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้ ความเชื่อมั่นในส่วนที่หนึ่งคือมองหากีตาร์ที่เสียงดีๆเดี๋ยวนี้กีตาร์ใหม่ๆ อะไรอูเมดะ นะโซโล่คิง Made in China เนี่ย ได้ทำการอบไม้ตามสูตรตามสิ่งที่เขาคิดค้นขึ้นมาคอเป็นเผามาเพื่อให้มีมวลลดลง ต่อปริมาตรและมวลมันลดลงน้ำหนักมันเบาลงก็คือเหมือนที่มันเนื้อเยื่อ cortex อะไรต่างๆมันเกิดการสลายตัวด้วยความร้อนด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่คือไม่ต้องไปรอเวลาบ่มเวลา อะไรที่ โดยธรรมชาติแบบสมัยก่อนนะสมัยนี้มีเทคโนโลยีใหม่ๆเยอะนะสามารถทำเลียนแบบ กาลเวลาที่ผ่านไปของวัสดุได้ดีเช่นกัน กีตาร์ใหม่ๆหลายตัวนะยี่ห้อใหม่ๆดังขายเจ็ดแปดหมื่นเป็นแสนก็มีนะครับแล้วก็ให้เสียงที่ดีเหมือนกีตาร์ในปีที่ผลิตมาใน original ตั้งแต่ปีห้า หนึ่งเก้าห้ากว่าหนึ่งเก้าหกกว่าหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นั่นแหละฮะ บางครั้ง ความเชื่อมั่นและศรัทธาใน กีตาร์ที่ดี ไม่ใช่เป็นเรื่องของความศรัทธาและเชื่อมั่นในกีตาร์ที่แพง หรือกีตาร์ที่มี แบรนด์ระดับโลกดังหรูหรา เดี๋ยวนี้ไปเห็นดูกีตาร์รุ่นใหม่นะ made in ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะไม้ต่อสามชิ้นไม้ปั๊บป้า ส่องดูสีสแวมอยู่ข้างหลัง ต่อกันสามชิ้น ยังสู้นี่ไม่ได้เลยผมไม่ดูนี่ Infinity นะไม้ alder ชิ้นเดียวเลย นะทำสี sunburst มาให้ดูเรียบร้อยเลยน้องเขาได้มา ถูกๆได้มาสองตัวไหมผมทำให้เช็ควงจรเปลี่ยนผัง body มันเปลี่ยนผังไอ้ตัวนี้มันใหม่บางอีกตัวหนึ่งแช่น้ำมาตัวนี้สนิมกินเป็นวาล์วน้ำเขอะๆน่าจะแช่น้ำแช่ฝนมาไม่มีใครสนใจนะครับน้องก็ได้มาถูกๆนะไอ้ตัวเนี้ยผมดูแล้วเป็น alder เลยนะฮะ เหมือนซันเป็นพรีเมียมหรือเปล่าไม่น่าจะพรีเมียมหรอกก็น่าจะเป็นไม้เกรด alder ที่ดีๆแหละ เพราะดูแล้วดูขนาดแบบ Fender Classic Floyd Rose เนี่ยยังมีรอยตาไม้อยู่ข้างในนะฮะ ตาไม้ที่แบบ เขาเอาออกไม่ได้แต่ยอมทำออกมาแต่ทำสี sunburst ให้ดูผมซื้อมาตัวมันมีรอยตาไม้อยู่สองตำหนิสองจุด ซึ่งเป็นตาไม้สีดำๆเป็นเหมือนเป็นวาล์วเป็นไม้ลายไม้มาแล้วมันหลบอย่างนี้เลยมันเหมือนเป็นกิ่งก้านเล็กๆหรืออะไรสักอย่างที่ไม้มันมันมีตำหนิอยู่ตรงนั้น ไอ้ตัวนี้ไม่มีตำหนิเลยนะฮะไม้นี่มาแบบชิ้นเดียวเลยนี่ Infinity แต่คอไม่ดีผมบอกเลยว่าคอมาไม่ดีดูไม้รู้ฮะ ถามว่าทำไมผมดูแล้วรู้ นะเพราะอะไรผมโก่งเป็นตัว S แล้วฮะ นะครับไม่รู้จะแก้ได้ไหมเพราะว่าขัน truss rod แล้วปุ๊บมันผมว่ามันก็ไม่น่าจะคืน แต่ fingerboard นี่มาแบบลายเสือเลยนะ rosewood ของแท้มาเลย Infinity นะครับ ถ้าผมโมแล้วรับรองได้แบบ เชื่อได้เลยคุณภาพวัสดุมาอย่างนี้ถ้าคอไม่ขี้เหร่จนเกินไปนักผมว่าโอเคเลยตัวนี้นะครับเนี่ยฮะดูอย่างนี้ได้อย่างนี้มาเนี่ย คุณแน่ใจได้เลยว่า Strat ตัวนี้เสียงดีแน่ๆนะครับ ผมชัวร์เลยนะตัวนี้นะ อ่ะ ข้อที่ที่สอง มีเยอะแยะนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเรื่องกีตาร์เสียงดีเนี่ยอยู่ที่คุณชอบนะคุณไปหามันมา หาไอ้สิ่งคุณชอบคุณอยากจะเล่นแนวไหนออกมาเป็นล็อกผาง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 ยังไงได้ แล้วคุณศรัทธาเสียงมันมั่นใจในเสียงมัน มันก็จะเป็น ความรู้สึกหนึ่งที่คุณ finish แล้ว นะครับ ข้อที่สอง เอฟเฟกต์เสียงดี เอฟเฟกต์เสียงดีเนี่ยอืมมันวัดกันยากนะครับ เพราะฉะนั้นเอฟเฟกต์ถ้าจะบอกว่าเสียงดีเนี่ย ให้วัดกับ ตู้แอมธรรมดา เอาละแล้วมันจะคาบเกี่ยวกันด้วยว่าถ้าคุณมั่นใจในเอฟเฟกต์ชนิดนี้นะครับ คุณอย่าไปลองโอ้โหใส่ด้วย audio ใส่ด้วยหูฟังบันทึกเสียงแล้วดีนะ ให้ลองกับ เสียงที่มันให้ความถี่ให้ย่านความถี่กระแทกออกมากับคลื่นอากาศ ไม่ว่าจะเป็นห้องใน room หรือสถานที่ open อย่างเงี้ย open นะครับ ผมก็ใช้แอมป์สิบวัตต์ของวอกนี่แหละตั้งอยู่ข้างหลังกล้องนะครับกับเอฟเฟกต์ก้อนถูกๆนะครับ วัดมันออกมาว่าเสียงที่มันออกมามันใช่ไหมเสียง clean อย่างเงี้ยมันใช่ไหม นะครับ นะครับ หลายครั้งเราไม่เคยไปเช็ค ความถูกต้อง ของเสียงที่มันควรจะออกมาเป็นอย่างนี้เราไปซื้อของเราไปหาของ นะครับโอ้โหแบบ เราก็ปล่อยให้คนที่เขาเป็นเซลล์หรือเป็นคนขายนะเขาก็ present ให้ออกมา แต่เราไม่มีความเข้าใจพื้นฐานในเรื่องพวกนี้อย่างเช่นเสียง clean ที่ดี คุณจะเป็นอย่างไร ผมก็จะบอกไม่ได้ แต่ถ้าผมไปลองเนี่ย ผมก็จะมีมาตรฐานในการเลือกสมมติว่าเป็นแอมเล็กๆอยากจะมาซ้อมสักตัวนึงไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไอ้นั่นไอ้นี่ นะครับราคาไม่กี่ตังค์หรือจะเป็นของที่มีราคาแพง ยี่ห้อแบรนด์เนมดังๆเลย พอผมไปลองแล้วบอก ไม่ใช่ผมก็เปลี่ยนใจก็เลือกเอาตัวอื่นดีกว่า นะครับเพราะอะไรเพราะเรามีมาตรวัดของหูที่เราจะ เอาไปตัดสินใจ เลือกที่จะได้มันมา อย่างถ้าผมไปเลือกแอมเนี่ยผมจะไม่แคร์เรื่องเสียงได้เสียงอะไรแต่ของแอมเท่าไหร่นะครับเพราะผมไม่ได้ชอบที่ว่าอยากจะมาเล่นล็อกผางๆโอ้โหแอมมา boost ปัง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 นะ ผมอยากจะได้เสียง clean ที่มันโอเค อ่ะตีคอร์ดแล้วมันเป็น clean นะครับ แอมที่ดี ผมจะเน้นเสียง clean เป็นหลักนะครับ ใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะฮะเพราะเสียง drive เนี่ยผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าเสียง drive เดี๋ยวนี้มีเสียงที่ออกมาโอเคเยอะแยะอย่างเงี้ยตัว สองร้อยสามสิบ บาทสั่งมา นะ drive คันคัชนิดๆ เนี่ย เสียงได้ธรรมดากับตู้แอมที่ว่า จากเสียง clean เมื่อกี้นี่ เห็นไหมฮะ เสียง clean ดี match กับกีตาร์ที่เราศรัทธามันและเชื่อมั่นมัน เมื่อเอามาเล่นมันสนุกเนี่ย เอาละ เอฟเฟกต์มันมีเยอะแยะมากมายอย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวครึ่งแสนตัวเป็นแสนยังมีเลยเอฟเฟกต์ก้อนเดียวหมื่นกว่ายังมีเลยที่ผมยังอยู่ในห้องเนี่ยไม่ได้เอามาโชว์ ตัวสองหมื่นยังมีเลย ยิ่งไปเห็นอ่า overdrive สองปุ่ม รุ่นคลาสสิกของ Boss เขาขายสองหมื่นห้าในร้านขายมือสองโมอู้แม่เจ้า โอ้โหรุ่นนี้สมัยก่อนนะหาซื้อขอขอซื้อต่อพี่เข้ามาก็ดีเนาะเขาขายสองสามร้อยเองสมัยก่อนนะไอ้ Boss รุ่นแรกๆเลยดิจิตอลแรง chorus delay แบบฉ่ำๆเลยนะรุ่นแรกเลย made in Japan เลยรุ่นนี้ขอซื้อต่อเข้ามาก็ดีนะรุ่นพี่ก็ตักแยกย้ายกันไปเขาก็คงโยนให้ไก่จิกกินเล่นไปหมดแล้วมั้งพังหมดแล้วมั้งสมัยนะเสียดายนะครับ Fuzz Box Made in German ของแท้เลย ใช้ไดโอดเลยแต่เมื่อก่อนเคยยืมเข้ามาเล่นนะเป็นกล่องยี่ห้อเลอะเลือนหมดแล้วนะครับ นู่นลูกนี้เขาขอซื้อเขาสักสองร้อยเขาก็ขายนั่นในสมัยนั้นนะผมไม่รู้นะถ้ารู้นี่แหมไล่ซื้อเก็บมาหมดแล้วนะเคยเล่นหมดแล้วนะฮะไอ้ของพวกเนี้ยนะครับ รุ่นแรกๆเลยทีนี้ไปขายร้านมือสองว่าตัวสองหมื่นห้าอู้แม่เจ้านะครับ คุณศรัทธาในอะไรศรัทธาในความหายาก เชื่อมั่นในสิ่งที่มันเป็นแบรนด์เนม หรือเชื่อมั่นในสิ่งที่ มันให้เสียงให้ sound ที่ถูกต้องกับหูคุณผ่านความถี่ผ่านคลื่นอากาศผ่านความชื้น humidity ความ humid ต่างๆ ความเหนียวหนืดของอากาศ ความหนาแน่นของมวลอากาศ ดอกลำโพงที่ทำงานอิสระบนในห้องใน อะไรต่างๆนะครับ รวมกับเอฟเฟกต์ ส่งผ่านตู้แอมออกมา ในสามส่วนนี้ถ้าคุณหามันเจอ ไม่ต้องแพงก็ได้ครับ เป็นอะไรที่ใช้ได้ มันก็ทำให้คุณเล่นมีความสุขแล้ว น้องคนหนึ่งเอา เจ เอส เจ เอส สิบ มาเลยของ Boss ที่มันแกะเพลงได้ delay ได้ที่เป็น เป็น portable นะเอามาเรียน อุ้ยเสียงดีนะฟังเสียงก็ปรับเสียงได้เสียงอะไรเสียงมันใหญ่เหมือนในเทปเลยจริงๆนะเหมือนในในแผ่นเลยปรับเป็นเสียงนั้นเสียงนี้เขาทำเอฟเฟกต์มาให้เรียบร้อยเลย ก็ราคาหมื่นกว่านี่นะแต่เขาซื้อมือสองมาสี่ห้าพันนะครับก็ได้ของดีมาใช้นะครับไอ้ Boss ตัวนี้ มันก็แกะเพลงได้มี เอ็ม พี สาม มี tempo มี backing track มีอะไรให้เรียบร้อยแบบแถมแถมปรับปรับเปลี่ยนคีย์ได้ต่างหากยืดยืดเสียงให้สั้นให้ยาวเพื่อจะได้แกะเพลงด้วยหูได้นะครับ เพราะฉะนั้นในการที่เราอยากอยากจะอยากฝึกหรืออยากจะเป็นนักกีตาร์หรืออยากที่จะเข้าใจมันว่าอะไรดีไม่ดี ต่อตัวเราเองนะฮะ เมื่อเรามีข้อมูลมีความรู้ในเรื่องพวกนี้นะ คุณไปมองหา แล้วไปฝึกฝนในการฟังในการจดจำ คุณลักษณะคุณสมบัติของมันกีตาร์ดีเป็นอย่างไร เสียงเอฟเฟกต์ที่ดีเป็นอย่างไรนะครับย่านความถี่ที่มีอยู่ขนาดนั้นขนาดนี้ที่มันบอกว่าซื้อมาสี่ห้าหมื่นสุดท้ายเอามาเสียบตู้แอมตู้เดียวแปด mono แปดบิต คิดให้ดี ไปเสียตังค์เพราะอะไรคุณไม่ได้ใช้ข้ามมาจนถึงสามสองบิตยี่สิบสี่บิต คุณใช้ได้อยู่แค่แปดบิต ถ้าได้เอฟเฟกต์ที่เป็นก้อนแล้วมันส่งสัญญาณแปดบิตออกมาได้เนียบกับตู้แอมสักตู้หนึ่งผมว่านั่นที่สุดแล้วครับ